ชวนมา hack ตู้เย็นควรจัดวางแบบไหนดี ถึงจะใช้พื้นที่ได้แบบคุ้มๆ ของเยอะเต็มตู้แต่ดูรกมากอย่างนี้ ต้องจัดสักหน่อยและกล่องเก็บของช่วยเพิ่มความเป็นระเบียบ แถมหยิบของได้ง่ายขึ้นด้วยนะ คงความ fresh เก็บผักสดได้นานขึ้น ถ้าใส่ในช่อง Humidity Zone เอาของใส่กล่องแบบนี้ ไม่เพียงแต่จะทำให้ตู้เย็นเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น แต่ยังช่วยให้คุณมีพื้นที่ในการจัดเก็บของแยกตามประเภทวัตถุดิบ ทั้งยังช่วยป้องกันกลิ่นรบกวน และทำให้คุณมีความสะดวกสบายในการหยิบของใช้งาน เสร็จแล้วทุกคน เป็นยังไงกันบ้างกับทริคการจัดระเบียบตู้เย็น การจัดตู้เย็นบ่อยๆ จะทำให้เรารู้ปริมาณของกินของตัวเราเอง ทำให้เราคำนวณของที่จะซื้อมาแช่ได้ถูกต้อง และช่วยให้ประหยัดได้อีกด้วยนะ มาลองแฮกกันเลย